ปลาส้มแผ่นหรือปลาส้มฟัก เป็นอาหารที่คนไทยรู้จักกันมาอย่างดี ทางภาคอีสานหรือทางภาคใต้ การทำก็จะแตกต่างกันไป วันนี้เรามีสูตรง่ายๆ ที่จะทำไม่เหม็นเขียวและเปรี้ยวรสชาติกำลังดีมาฝากเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เวลาในการหมัก 3-4 วันนะคะ หรือเมืองไทยอาจจะใช้เวลาสั้นกว่านี้ก็ได้ค่ะ เพราะเมืองไทยเป็นเมืองร้อน หรือบางที่ถ้าอยู่ในอากาศหนาวก็อาจจะใช้เวลานานขึ้นก็ได้ค่ะ ส่วนผสมที่ต้องใช้เดี๋ยวเราจะจดเอาไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราบดปลาให้ละเอียดนะคะ วันนี้เราจะใช้ปลาแซลมอนครึ่งกิโลกรัมค่ะ เราจะใช้เครื่องบด เราจะไม่ใช้มีดสับนะ บดปลาให้ได้เหมือนในภาพนี้เลยนะคะ เพราะส่วนผสมของเราเวลาผสมเข้าไปจะได้เข้ากับเนื้อปลาเป็นอย่างดีค่ะ จากนั้นเราก็ใส่แป้งลงไปค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่เกลือลงไป จากนั้นก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ จะนวดยังไงก็ได้ให้มันเข้ากัน ต่อจากนี้ก็จะใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ ผงนัวเราใส่แล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาผสมอีกครั้งให้เข้ากันตามด้วยพริกสดค่ะ จากนี้ก็จะนวดให้พริกสดเข้ากันนะคะ เตรียมถุงพลาสติกมาหนึ่งใบใส่ถุงแล้วก็รีดๆเป็นแผ่นค่ะ อาจจะใช้มือกดหรือจะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เรารีดปลาเป็นแผ่นในถุงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะจับใส่กล่องนะคะ หมักเอาไว้ 3 วันแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อีก 3 วันมาดูกัน ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ Love you bye.